ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่สอง คนโง่ที่เปลี่ยนเป็นคนบ้า สาวงามแองเจล่ากำขอบเตียงอยู่ด้านข้างแน่น ในดวงตาที่ใสสะอาดเหมือนน้ำที่เต็มไปด้วยความกังวลเป็นห่วงและคิดอยู่ในใจว่าอเล็กซานเดอร์ช่างน่าสงสารนัก เขาคงจะไม่ตกลงมาแล้วโง่ขึ้นนะ แม้ว่าเมื่อก่อนเขาจะเป็นเด็กปัญญาอ่อนแต่ก็ไม่น่าจะเป็นเหมือนตอนนี้แบบที่ไม่พูดออกมาแม้แต่ประโยคเดียว ในตอนนั้นเอง อเล็กซานเดอร์ข้าได้ยินว่าเจ้าตกลงมาได้รับบาดเจ็บห้าห้าข้าก็เลยมาดูเจ้า ทันใดนั้นก็มีเสียงที่ดูมีความสุขกับความทุกข์ของตัวเองดังขึ้นอย่างออกนอกหน้าน้ำเสียงเย่อหยิ่งลอยเข้ามาจากนอกห้องโถงสีหน้าของแองเจล่าและสาวน้อยเจมม่าก็พลันเปลี่ยนไป ซุนเฟยเงยหน้าขึ้นก็เห็นเพียงคนอ้วนที่รูปร่างเหมือนหมูก็ไม่ปานเดินเข้ามาทางประตูห้องโถง กิ่วเจ้ามาทำไม รอยยิ้มอบอุ่นบนใบหน้าแองเจล่าก็หุบลงเธอลุกขึ้นถามด้วยแววตาเย็นชาเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ต้อนรับคนอ้วนเหมือนหมูคนนี้ ฮือฮือแองเจล่าสุดสวยเจ้าพูดแบบนี้หมายความว่าไง ไม่ต้อนรับข้าอย่างนั้นเหรอ ข้าได้ยินมาว่าสหายรักของข้าอเล็กซานเดอร์ได้รับบาดเจ็บข้าก็เลยรีบมาดูแล้วมันผิดอะไร เจ้าอ้วนหน้าตายที่ชื่อว่ากิวคนนี้กล่าวออกมาโดยไม่พูดเปล่าเท่านั้นมันเดินมาที่ข้างเตียงแล้วเอาก้นใหญ่ๆของมันนั่งบนเตียง บังอาจ กิวเจ้ากล้านั่งบนแท่นบรรทมของฝ่าบาทได้อย่างไร สาวน้อยเจมมาผมทองเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าจริงจังช่วยแองเจล่าตำหนิมัน เจ้าอ้วนหัวเราะขึ้นจมูกดังหือๆเหลือบมองสาวน้อยผมทอง ในดวงตาเขาปรากฏร่องรอยความร้ายกาจและหยาบคายออกมาอย่างไม่ปิดบัง มันเลียริมฝีปากล่างหนาๆของมันแล้วพูดว่า ถ้าฉันต่ำไสหัวไปให้พ้นซะถ้าเจ้าจะร้อง ขณะที่พูดเขาก็หันมากวาดสายตามองซุนเฟยที่นอนบนเตียงขึ้นขึ้นลงลงสายตานั่นเป็นสายตาที่สังเกตอาการบาดเจ็บของเพื่อนที่ไหนกัน กลับกัน มันกลับเหมือนเจ้านายที่สูงศักดิ์กำลังมองสัตว์เลี้ยงของตัวเองต่างหาก ซุนเฟยจ้องเจ้าอ้วนเขม็งเขาอ่านสายตาของเจ้าอ้วนออกได้อย่างง่ายดาย เขาเห็นสีหน้าด้านลบทุกอย่างอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการดูหมิ่นดูถูกล้อเลียนเยาะเย้ย ซุนเฟยสงสัยเล็กน้อยอดคิดในใจไม่ได้ว่าเจ้าอ้วนสมควรตายตัวนี้ มันเป็นเพื่อนกับอเล็กซานเดอร์จริงๆเหรอ เขาดูน่าเกลียดมากนักแล้วยังกล้าใช้ท่าทางแบบนี้กับราชาอีก หรือว่ามันจะมีเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่คอยหนุนมันอยู่กันแน่ ขณะที่คิดเจ้าอ้วนกิวพลันยื่นมือใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยไขมันของมันออกมา นิ้วมือที่ดูเหมือนแครอทบีบไปที่แก้มของซุนเฟยเหมือนบีบลูกบอลราวกับว่าการกระทำแบบนี้มันดูเป็นเรื่องปกติและคุ้นเคยสำหรับเจ้าอ้วน อเล็กซานเดอร์ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักอะไรเลยนะ ฮ่าฮ่า ยามบ่ายข้าได้เชิญแขกชนชั้นสูง สองถึงสาม คนเจ้าไปสนุกกับพวกเขาพร้อมกับข้าเป็นยังไง เจ้าอ้วนหัวเราะหึ่ๆเขาบีบหน้าของซุนเฟยอย่างสนุกพลางตบหน้าซุนเฟยด้วยแรงที่ไม่เบาเกินไปแต่ก็ไม่หนักเกินไป บนหน้าของเขาแสดงอาการหยอกล้อ กิวชอบความรู้สึกแบบนี้มาก ความรู้สึกที่ได้ทำเหมือนราชาเป็นของเล่น ไม่เข้าใจจริงๆว่าไอ้ปัญญาอ่อนอเล็กซานเดอร์คนนี้ทำไมถึงสามารถเป็นราชาได้ อายุสิบเจ็ดปีแต่ความคิดเพียงเด็กอายุสามขวบทำไมพระเจ้าถึงได้รักไอ้ปัญญาอ่อนนี้กัน อย่างไรก็ตามรอยยิ้มหยอกล้อของเจ้าอ้วนยังไม่ทันเบิกบานได้เต็มที่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เพีย เสียงตบหน้าอย่างโหดเหี้ยมดังกังวานขึ้น ใบหน้าของเจ้าอ้วนเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ บนใบหน้าที่เต็มไปด้วยไขมันของเขามีลวดลายสดใหม่เป็นรอยประทับฝ่ามือสีแดงสดเห็นได้อย่างชัดเจน ตั้งแต่แรกแล้วการปรากฏตัวของเจ้าอ้วนก็ทำให้แองเจล่าและสาวน้อยเจมมาดูไม่สบายใจทั้งสองคนต่างนิ่งอึ้งตกใจอยู่ข้างๆ พวกนางแทบไม่กล้าเชื่อว่าตัวเองจะได้เห็นการกระทำแบบนี้ เดิมทีเล็กซานเดอร์เป็นเด็กที่มีความผิดปกติทางความคิดจึงมักจะถูกไอ้โง่นี้รังแกตลอด แล้ววันนี้จู่ๆก็ยกมือตบหน้ากิว จะเป็นไปได้เหรอ ในขณะเดียวกันในใจของทั้งสองสาวก็พลันรู้สึกสะใจเล็กๆ ชั่วขณะความจริงพวกเธอก็อดทนกับเจ้าอ้วนสมควรตายอย่างกิวมานานมากแล้ว ที่จริงการที่อเล็กซานเดอร์ตบมันก็ถือว่าเป็นการระบายความโกรธชั้นดี เจ้าเจ้ากล้าตบข้า ไอ้หมูสมควรตายถ้าแกกล้าเอากีบหมูที่น่าสะอิดสะเอียนของแกมาแตะหน้าของข้าอีกหลักก็ข้าก็จะหาคนน่าเกลียดมาระเบิดตูดแกซะ ซุนเฟยมองร่างอ้วนๆของมันแล้วสยะยิ้มเย็นชาไม่ว่าจะอย่างไรไอ้อ้วนสมควรตายคนนี้ ก็ทำให้ซุนเฟยอารมณ์ไม่ดีสักเท่าไหร่และสำหรับคนที่ทำให้ตัวเองอารมณ์ไม่ดีซุนเฟยก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเกรงใจ เจ้าอ้วนสมควรตายสะดุ้งตัวกล้ามเนื้อบนใบหน้าตอนนี้สั่นเทิ้มเขาโกรธทั้งตกใจทั้งไม่อยากเชื่อไอ้ปัญญาอ่อนที่มีความคิดแค่เด็กอายุ สามถึงสี่ ขวบคนนี้ทำไมมันกล้าตบหน้าข้า และยังกล้าพูดแบบนี้กับข้า เจ้าอ้วนชี้หน้าซุนเฟยอย่างไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรและร่างกายอวบอ้วนที่เต็มไปด้วยไขมันก็ยังคงสั่นสะท้านราวกับคนที่เป็นโรคลมชักอาการกำเริบขาดแค่น้ำลายฟูมปาก เจ้าไอ้ปัญญาอ่อนสมควรตายเจ้ากล้าตบข้า เจ้าอ้วนตะคอกเสียงดังลั่นซุนเฟยที่นอนอยู่บนเตียงก็ไม่คิดจะโต้เสียงกลับไปเขากำลังสะสมพลังกำลังไว้ไอ้อ้วนคนนี้กล้าตะคอกในห้องโถงขององค์ราชา ตามหลักการแล้วเหล่าองครักษ์ควรจะปรากฏตัวออกมาทันที แต่นี่กลับไม่มีมาเลยสักคนสิ่งนี้ทำให้ซุนเฟยเกิดความสงสัยขึ้นมาเป็นไปได้ว่าคนหนุนหลังเจ้าหมูนี่คงจะใหญ่มาก แม้แต่ราชาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ขณะที่คิดก็เห็นว่าเจ้าหมูที่ได้รับแรงกระตุ้นดูเหมือนในที่สุดมันก็ตัดสินใจได้แล้วมันม้วนแขนเสื้อเข้าอย่างรุนแรงราวกับว่าเจ้าหมูนี่ต้องการทำอะไรบางอย่าง บังอาจ ใบหน้าของแองเจล่าพลันเย็นชา กิวเจ้าเป็นบุตรชายของเลขานุการเล็กๆเจ้ากล้าไม่เคารพราชาอย่างนั้นหรือ เจ้าอ้วนดูคล้ายๆกับหมีควายตกมันที่ดุร้าย สองสาวแองเจล่าและเจมม่าต่างกรีดร้องออกมาอย่างโกรธโกรธ พลางพุ่งไปอย่างตื่นตระหนกพยายามสุดชีวิตที่จะดึงรั้งเจ้าหมูตัวนี้เพื่อปกป้องซุนเฟย แต่ผู้หญิงเล็กๆสองคนมีหรือจะเป็นคู่มือของเจ้าหมีอ้วนที่สูงตั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร เพีย เจ้าอ้วนที่ตอนแรกรู้สึกอับอายก็ได้เปลี่ยนเป็นความโกรธและได้ตวัดหลังมือฟาดเข้ากับใบหน้าของเจมม่าอย่างโหดร้ายทำให้สาวน้อยผลทองกระเด็นออกไปใบหน้าเล็กๆน่ารักข้างหนึ่งตอนนี้ปูดบวมเป็นซาลาเปา ทันใดนั้นน้ำตาก็เอ่อคลออย่างน่าสงสาร หลังจากนั้นก็เหมือนเจ้าหมูจะถูกแรงกระตุ้นให้บ้าคลั่งยิ่งกว่าเดิม มันจับข้อมือขาวผ่องของแองเจล่า ใบหน้ามันเยิ้มของมันที่ชวนให้ผู้คนรู้สึกสะอิดสะเอียนมันหัวเราะพลางซุกหน้าเข้าใกล้กับลำคอที่ขาวระหงของแองเจล่าและทำท่าสูดดมมองมาที่ซุนเฟยราวกับจะยั่วยุพลางพูดอย่างหยาบโลนว่า แองเจล่าที่งดงามอเล็กซานเดอร์มันปัญญาอ่อนความคิดของมันเท่าเด็ก สามถึงสี่ ขวบแบบนี้มันจะคู่ควรกับสาวงามอย่างเจ้าได้อย่างไร เจ้าดูมันสิมันแสดงให้เจ้าเห็นถึงความเป็นราชาบ้างไหม ตลอดเวลาที่มันสืบทอดราชบัลลังก์อาณาจักรแซมบอร์ดวุ่นวายขนาดไหน แล้วยังจะมีพวกศัตรูที่ไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนมาบุกตีเมืองอีกฮิฮิสู้เจ้าแต่งกับข้าไม่ดีกว่าหรือ เจ้าอ้วนกำลังจับข้อมือของแองเจล่าผิวขาวผ่องอันอ่อนนุ่มนั่นทำให้ในใจของเขาสั่นไหวเกิดความอารมณ์ขึ้นมาโดยไม่คำนึงว่าที่นี่คือพระราชวัง มันค่อยๆเลื่อนริมฝีปากของมันเข้าใกล้แองเจล่าในตอนนั้นเอง ปึก ก็มีหมวกฟาดเข้ามาที่หัวเขาอย่างรุนแรงเป็นการทุบที่ทั้งรุนแรงทั้งรวดเร็วในระหว่างที่เจ้าหมุกลังหมกมุ่นอยู่ในความปรารถนาทำให้มันไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองได้ทันท่วงที ขณะนั้นเองก็มีเลือดไหลออกมาจากผมสีน้ำตาลแดงเสียงกรีดร้องดังขึ้นช่วยไม่ได้ที่มันต้องปล่อยข้อมือของแองเจล่าแล้วล้มลงไปกองอยู่ด้านข้าง หลังจากที่แองเจล่าหันไปมองอย่างชัดๆก็พลันยืนตกตะลึงอยู่อีกด้าน ไม่รู้ว่าในมือซุนเฟยหยิบหมวกเหล็กบุบๆมาตีตั้งแต่เมื่อไหร่มันช่างคล้ายกับถืออิฐก็ไม่ปาน ซุนเฟยยืนบนเตียงวางท่าใหญ่โตชี้นิ้วไปที่จมูกเจ้าอ้วนแล้วเปล่งถ้อยคำด่า กล้าแตะต้องผู้หญิงของข้าเหรอ กล้าเอากีบเท้าของเจ้าชี้ข้า เจ้าตาบอดหรือไงเป็นแค่ลูกชายเลขานุการเล็กๆแท้ๆหรือจะเป็นนกอินทรีและยังกล้าไม่เคารพเจิ้นข้าผู้นี้นี่แหละจะตีเจ้าให้พิการไม่อย่างนั้นไม่ต้องมาเรียกข้าว่าราชา นี่เรียกว่าเป็นการด่าที่ครบอรรถรสสุดๆซุนเฟยด่าไปด้วยและแอบคิดในใจไปด้วยไอ้สุนัขเอ้ยเกือบจะถูกไอ้เวรนี้ขู่จนกลัวแล้วคิดว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตอะไรสักอย่าง แม่งเอ้ยที่แท้ก็เป็นเพียงลูกขุนนางโง่ๆคนหนึ่ง ข้าเป็นราชาที่สง่าผ่าเผยถึงได้ไม่จัดการแกให้ถึงตาย ใช่แล้วไม่รู้ว่าในโลกนี้ราชาจะแทนตัวเองว่าเจิ้นหรือเปล่านะ ในตอนนั้นห้องโถงนั้นเงียบสงบหากมีเข็มร่วงลงพื้นคงได้ยินกันหมด ใบหน้าของแองเจล่าและเจมม่าเต็มไปด้วยความตกใจและไม่น่าเชื่อนี่มันเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ยังไง สาวงามทั้งสองคนคล้ายกับกวางน้อยๆที่กำลังตื่นตระหนกดวงตากลมโตจ้องมองไปที่ซุนเฟยริมฝีปากก็อ้าออกเป็นรูปตัวโออย่างไม่รู้ตัวเขาเป็นเด็กปัญญาอ่อนมาสิบเจ็ดปีอเล็กซานเดอร์ที่เชื่อฟังกิวมาโดยตลอดแต่มาตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนไปแล้ว ไอ้อ้วนกิวที่นอนกองอยู่กับพื้นตอนนี้ก็สับสนมึนงงไปหมดอเล็กซานเดอร์ที่จู่ๆก็เปลี่ยนไปทำให้เขารู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าเหมือนเปลี่ยนไปเป็นอีกคน การที่หยิบหมวกเหล็กมาฟาดเมื่อกี้มันเต็มไปด้วยท่าทางที่ดุร้ายราวกับเป็นพวกผู้ร้ายนี่ทำให้เจ้าอ้วนหวาดกลัวเล็กน้อย หลังจากนั้นไม่นานเจ้าอ้วนก็ได้สติกลับมานึกถึงจุดประสงค์ที่มาพระราชวังครั้งนี้ เขาตัดสินใจที่จะลองเสี่ยงดูเขายื่นมืออวบๆออกมาคาถาลึกลับและแปลกๆลอยออกมาจากปากเจ้าอ้วนกลุ่มไฟสีแดงสดก็ค่อยๆก่อตัวเป็นรูปร่างบนมือเขาอย่างช้าๆบรรยากาศร้อนๆเริ่มแผ่กระจายอย่างเงียบๆทั่วห้องโถง ไขมันบนหน้าเจ้าอ้วนออกจะสั่นๆแล้วความกล้าค่อยๆฟื้นฟูขึ้นมามันหัวเราะอย่างเย้ยหยัน ราชา เหอนอกจากเจ้าจะโง่แล้วยังปัญญาอ่อนอีกนะตอนนี้ในเมืองแซมบอร์ดยังมีใครคิดว่าเจ้าเป็นราชาอยู่หือ เจ้ากล้าตบข้า ฮือฮืออเล็กซานเดอร์เจ้าจะได้เห็นความโกรธของนักเวทผู้สูงศักดิ์ ตอนนี้ซุนเฟยยังคงยืนโพสท่าอยู่บนเตียงทันทีที่เขาเห็นรูม่านตาของเขาหดลงเวทนักเวท แม่งเอ๋ยเจ้าอ้วนนี้เป็นนักเวทอย่างนั้นเหรอ และดูเหมือนว่ามันจะมีทักษะอยู่บ้าง เวนเอ๋ย ตอนนี้ข้าควรทำยังไงดี ความใจร้อนช่างเหมือนปีศาจถ้ารู้เร็วกว่านี้เมื่อกี้คงพูดดีๆไม่รีบลงมือ ดวงตาของซุนเฟยเริ่มเลิกลักเขาเห็นบอลไฟในมือกิวยิ่งเวลาผ่านไปนานก็ยิ่งร้อน ส่วนในมือตัวเองมีเพียงหมวกบุบๆในใจก็พูดไม่ออกแม้ในใจจะอยากสู้กันตัวต่อตัวแต่ก็ควรให้กระบี่ดีๆกับข้าสักเล่มเธอซุนเฟยพลันตะโกนขึ้นมาทันที ทหารทหาร รีบมาสิโว้ยมีนักข้าจะสังหารราชา เปล่าประโยชน์ ฮิฮิ เจ้าอ้วนใส่แยะยิ้มเย้ยหยัน หนูน้อยเรียกให้คอแตกก็ไม่มีใครมาหรอก หลังจากนั้นเขาก็โบกมือด้วยท่าทางมั่นใจบอลไฟในมือขนาดเท่ากำปั้นราวกับลูกกระสุนที่ถูกยิงออกมาส่งเสียงหวีดหวิวลอยเข้ามาปะทะหน้าหล่อๆของซุนเฟย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา